บางทีคุณก็อยากให้บทความทั้งหมดของคุณแสดงออกมาเป็น Section หรือ Category เหมือนกับเว็บไซต์สไตล์บล็อก Joomla มีตัวช่วยให้คุณสามารถแสดงหน้าเว็บในรูปแบบของบล็อกได้ เราจะมาสร้างรูปแบบของบล็อกทั้งในส่วนของ Section และ Category การแสดงรูปแบบนี้สามารถทำได้ผ่านทางเมนู เริ่มด้วยการคลิกที่เมนูแล้วเลือก Main Menu แล้วก็คลิกที่ New และคลิกที่ Article คุณจะเห็นว่ามันมีตัวเลือกมากมายสำหรับ Article แต่แทนที่จะเลือก Article Layout เหมือนกับที่เคยทำในบทความแบบตัวเดียว เราจะเลือก Section Block Layout แล้วก็คลิกที่ Section เพื่อเลือกสำหรับตรงนี้ผมเลือก Ingredients แล้วก็ตั้งชื่อ Title ให้มัน ซึ่งชื่อ Title ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับชื่อของ Section ผมจะตั้งมันว่า Ingredient we use แล้วก็คลิก Save เราไปดูที่ Front End กัน คลิกปุ่ม Refresh คุณจะเห็นว่าตอนนี้ Ingredient we use ก็อยู่ด้านล่างของเมนูแล้ว ถ้าผมคลิกที่ Link มันก็แสดงบทความต่างๆ ในรูปแบบคล้ายๆกับหน้าแรกหรือ Front Page เพียงแต่ว่ามันจะแสดงเฉพาะบทความที่อยู่ใน Section ของ Ingredients เราสามารถทำแบบนี้ได้กับ Category ด้วย กลับไปที่ Back End อีกครั้ง คลิกที่ New คลิกที่ Article แต่ตอนนี้เราจะเลือก Category Block Layout และคุณก็ต้องเลือกว่าจะให้แสดง Category ไหน แล้วก็เลือก Category People คุณจะเห็นว่าตัวเลือกมันจะเริ่มด้วยชื่อของ Section แล้วก็ slash แล้วตามด้วยชื่อ Category ตรงชื่อ Title เราจะตั้งอะไรก็ได้ ผมก็ตั้งมันว่า People of Fresh and Local แล้วก็คลิก Save ตอนนี้กลับไปที่ Front End คลิกปุ่ม Refresh ตอนนี้ลิงก์ของ People of Fresh and Local ก็อยู่ส่วนล่างสุดของเมนู เมื่อคลิกที่ลิงก์มันก็แสดงบทความทั้งหมดใน Category ของ People การสร้างหน้าที่มีรูปแบบคล้ายบล็อก ก็เป็นวิธีหนึ่งที่นิยมทำกัน เพื่อแสดงบทความที่คุณได้แบ่งหมวดหมู่ไว้แล้ว คุณสามารถทำมันได้ทั้งในระดับที่เป็น Section และระดับที่เป็น Category